ครับสวัสดีเช้าวันศุกร์นะ ตอนนี้อยู่ที่ ได้ซูแนล รีสอร์ท ได้ซูแนลเด้อ มันอ่านเป็นภาษาฝรั่งได้ซูแนล ภาษาอีสานคือได้ซูแนลคือได้เบิดซุอย่าง รีสอร์ทนี่ได้อยู่ตีน <coughs> ตรงไปกับตีนสะพานข้ามขัว ไทยมิตรภาพไทยลาวนะ สะพานมิตรภาพไทยลาว อยู่เยื้องกับไปมข.สาขาหนองคายนะวิทยาเขต โอเคนะครับ
ค่าห้องที่เมืองลาว 300 บาท ที่เมืองไทย 450 บาท
ทางนู้นห้องหมายเลข 5แต่ตอนเช้าก็ออกเดินทางครับ จะเดินทางเข้าสู่ตัว เมืองอุดรนะตอนนี้หยุดเลยตีนสะพานมา ก็เป็นเส้นตรงวิ่งตรงมาเลย ครับไปทางกรุงเทพ คือยังโอ้เข้าห้อง <laughs> โอเค ก้มหน้า มองดินนะครับ ก็ เส้นตรงที่มาจากมิตรภาพก็มาขึ้นสะพานยกระดับตรงนี้เคิร์ฟออกซ้ายนะ หาช่องทางเข้าอุดรนะครับหาไปอุดร
ใครมาถึงโค้งตรงนี้นะ ลงจุดแรกต้องหาที่ยูเทิร์นเลยครับอุดรอยู่ข้างหลังครับ
หนองคายจะเข้าอุดรนะครับอันนี้แต่ว่าเพิ่งออกมาจาก หนองคายยังอยู่เส้นหลักอยู่นะครับ ขวามือเป็น ปศุสัตว์อะไรสักอย่างทุ่งหญ้าสวยดี โอ้วันศุกร์นี่ พอสายตอนนี้ 7.46 นะ โอ้รถเยอะครับ นะเดินทางไปเกื้อเดินทางตั้ง6 โมงนี่ต้องพ้นตัวเมืองไปแล้วเมืองใหญ่นะ พอดีมีข้อคิดนะ ไอสเปรย์ฉีดเวลายางรั่ว ฉีดเข้าไปแล้วก็เติมลมอัตโนมัติได้ด้วยนั่นนะ มันมีแก๊สอยู่ข้างในนะ ห้ามเอามาไว้ใน ข้างท่อไอเสียนะ ข้างท่อไอเสียเนี่ยมันมีกระเป๋าหนังที่เป็น PVC ด้วยกระเป๋าที่เป็น PVC อะ ไฟไหม้ไฟลุกไหม้เลยนะท่อไอเสียเนี่ยอย่าเอาอะไรไปแขวนไว้ข้างนั้นเด็ดขาด ความร้อนทำให้ กระป๋องบรรจุสารเคมี ระเบิดเลยนะกระเป๋าฉีกเลย ทางบัดดี้ผมที่ขับมาด้วยกันใน โทรแจ้งมาว่าเกิดระเบิดขึ้นที่ท้ายรถกระเป๋าฉีกเสื้อผ้าไฟไหม้เลยนะ ถุงเท้าไฟไหม้เลย โอ้ ไม่ใช่ของเล่นนะ กระป๋องที่มีแรงดันนะกระป๋อง ที่เราซื้อมาไว้เติมลมฉุกเฉินนั่นแหละ ติดประจำรถสำหรับเหล่าไบเกอร์นะ ห้ามเอามาติดไว้ใกล้กับ ท่อไอเสีย ขอนแก่นนะ <coughs> ก็มุ่งหน้าสู่ โคราชนะถนนหมายเลข2มาขอนแก่นก็อย่าเข้ากลางเมืองนะ ไฟแดงเยอะ ใช้เลี่ยงเมืองดีกว่า มาจากอุดรก็เตรียมดูซ้าย ก่อนที่เข้ามาดูซ้ายเห็นป้ายโคราชก็ ไปวนรถซ้ายมือแล้วก็ วิ่งเลี่ยงเมือง ก็มาวนอีกทีก็ เข้ามาสู่ ถนนหมายเลข2นะ มิตรภาพ ขอนแก่นโคราชกรุงเทพ โอเคครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ท่านผู้ชมท่านผู้ดูอย่าลืมติดตาม ตะลอนนอนลาว 2 ครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามชม WindyOnArn นะครับ
ตำบักฮุงเด้อ มากินตำบักฮุง กำลังสั่งต้มไข่2 ฟอง ลูกชิ้นอีก2 ไม้กินแทนข้าว เนี่ยรอกาแฟแล้ว <laughs> สั่งไปป่าไม่ป่าอยู่จังหวัดไหน ร้อยเอ็ดอำเภอ โอ้มากินเจ้าในเด้อผู้ใดมาน่ะ ปั๊มยังปั๊มพี่ที่เนาะ อยู่บ้านยังเนี่ย
อันนี้สีดาจ้ะ
มักซีดามักซีดาหวานมักซีดา สม <laughs> อำเภอสีดา ปั๊มพีทีเด้อตรงนี้เด้อ อันนั้นยุทธสีดาคอนเขาโคราช อีกประมาณ70 โลเนาะ มาแวะเด้อใครขับมอเตอร์ไซค์นะมาทางไกล กินขนมจีบนั่น ขนมจีบก็มีเด้อขนมจีบซาลาเปา <laughs> <laughs> ขายของขายของ เดี๋ยวขายของซอย <laughs> ออกจากโคราชมุ่งสู่สระบุรี ข้างหน้าก็ ท่าด่าน ไม่ใช่พูดผิดเขื่อนลำตะคองครับ <laughs> ท่าด่านอยู่นครนายก ขออภัยครับ อันนี้ถนนมิตรภาพนะหมายเลข 2เขื่อนลำตะคอง ฝนตกครับพี่น้อง น้ำในเขื่อนลำตะคองก็เยอะอยู่ ไปบอกน้ำแห้งขอดถึง เห็น ถนนเส้นเดิมเหมือนกันโอ้ ไม่ขอดหรอก ลงจากเขื่อนลำตะคอง ลงจากเขื่อนลำตะคองไม่เห็นพี่ไก่เลยเพิ่งมาโผล่ที่ตูดนี่แหละ <laughs> อยู่ข้างหลังนี่เอง ทางมันดีต้องบิดหน่อยเดี๋ยวมันช็อก <laughs> ไปพี่ไก่ลูกเห็นในกระจกนี่พี่ไก่ พี่ไก่250 วีสต็อก250จะมาแข่งกับ CRF 300L ได้อย่างไร ไม่ได้ไม่ได้ยอมไม่ได้ โอ้โหหย่อนให้นิดเดียวแซงขึ้นหน้าไปเลย ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่140โอ้ยไม่ใช่104โอ้ยังไกลไปรุ่นไปรุ่นแล้ว104แต่รถมันเยอะ รถมันเยอะไอ้รถ6ล้อนี่ก็จะเข้าซ้ายอีก โรแบตเตอรี่โอ้ ไม่ใช่โรตารี่นะ600ก็ขวางไอ้6ล้อนี่มันขวางหน้าซะแล้วจะทำยังไงอ่ะขวาว่างไหมวะ ว่างไป ไปสิวะ พี่ไก่ไปนู่นแล้ว เอาโรแบตเตอรี่อีกแล้วอะไรโลก็ไม่รู้ โอ้ พารานิโรสามรอบสี่รอบแล้วโรมันไปไม่ดับไปเลยวะ เฮ้ยแยกอยู่ได้ เอ้า เข้าปั๊มแล้วเฮียไก่ต้องไปปวดฉี่ <laughs> ทุก100 กิโลเฮียต้องเข้าฉี่ ไม่เข้าฉี่ไม่ดีก็ต้องเติมน้ำมันเอ้ยข้างหลังฝนตกครับมาถึงตรงนี้แห้งผากเลย เขื่อนลำตะคองนะ จาก เขื่อนลำตะคองจะลงกรุงเทพ ปั๊มปตท.ตรงนี้ ตอนนี้เวลา <coughs> 17:21 ก็ เหลือระยะทางอีก <coughs> 200 กว่าโลได้นะ <coughs> ต้นสักทองกลางถนนมิตรภาพกันนี่ ก็ถัดไปแล้ว โอเคครับเมื่อกี้ฝนตกนะ อากาศ สวยงามนะ ดูที่แถวต้นสัก สวยไหมตรงนี้ กลางดงอยู่ข้างหลัง กลางดง วัดป่าภูธรเทพพิทักษ์ก็อยู่ซ้ายมือนี่แหละ หลวงพ่อขาว
ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตามทุกท่านที่ ติดตามชมมาครบทุกคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของทริปตะลอนนอนลาว ขอขอบคุณและสวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องลาว พ้อกันใหม่ทริปหน้า พ้อกันที่เมืองลาวเด้อสำบายดี